ดีค่ะ
ครับผม
อ้าวรบกวนกลางดึกเลยเนาะ
อ๋อได้ครับอาบน้ำเพิ่งเสร็จครับผม <laughs>
โอ้โหแม่นมากเลยเนาะ
นะ ครับผม
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บแป๊บหนึ่งอ่ะเซียนมดหาดใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาแล้วค่ะเดี๋ยวแม่ครัวเปิดดูก่อนว่าอยู่ตรงไหน เซียนมดได้ไหม ฮัลโหล
อ่าได้บ้างครับผม
โอเคค่ะ
ครับผม
เอาต่องวดเลยเนาะเดี๋ยวก่อนเด้อให้แม่ครัวหาก่อนว่าเซียนมดอยู่ตรงไหน
อ๋อครับผมได้ครับ
โอเคเห็นแล้ว อ่ะค่ะพี่น้อง <coughs> เบิง แนวทางรัฐบาลไทยของเซียนมดหาดใหญ่ อ่ะต่องวดเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ วิ่งบน เซียนมดงวดที่ผ่านมาวิ่งบนให้สี่กับหกเน้นที่หก
อ่า
เข้าจับเข้าที่หกสองตัวเน้นเด้อค่ะพี่น้องเน้นหกสองกับหกเก้า เข้าตัวเน้นค่ะพี่น้อง แล้วก็ล่างวิ่ง เจ็ดกับสองเนาะค่ะพี่น้องเนาะจับคู่คือสองสามสองสี่สองแปดเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดแปด เข้าที่เจ็ดสามตัวกลับเนาะเซียนมดเนาะ
ครับผมใช่ครับ
อ่าเข้าที่ตัวกลับ อ่าโอเค มาต่องวดเลยเนาะ
ครับผมได้ครับ
ทำเองซื้อเองทรงเองเนาะเซียนมดนะ
ใช่ใช่ ครับผม
หนึ่งตุลาคม หกเจ็ด เซียนมดมาแล้ว ออกก่อนเพื่อนเลย
ครับ
เซียนมด แม่ครัวเว้าแล้วว่าเลขวิ่งของเซียนมดนี่ยังบ่หลุดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แล้วก็เป็นที่หลักสิบตลอดแม่ครัวเคยเว้ากับ พี่น้องตลอดว่าเลขวิ่งของเซียนมดเป็นหลักสิบตลอด โอเคค่ะ
ครับผมอ่าวันนี้ วิ่งบน สี่กับหกครับผมเน้นที่สี่
วิ่งบน สี่กับหก วิ่งบน สี่กับหกเนาะ
ครับผม
เน้นที่สี่ใช่ไหม
มี ใช่ใช่เน้นที่สี่ครับผม
โอเค จับคู่ค่ะ
จับคู่มีเจ็ดสี่แปดสี่หนึ่งสี่ครับ
เจ็ดสี่ แปดสี่ หนึ่งสี่ค่ะ
แล้วก็เจ็ดหกแปดหกหนึ่งหกครับ
เจ็ดหก แปดหก หนึ่งหก ค่ะ
อ่าเน้นที่เจ็ดสี่แปดสี่ เจ็ดหกแปดหกครับ
เจ็ดสี่ แปดสี่ เจ็ดหก แปดหกค่ะ
ครับผมถ้าสองตัวสุดๆก็เจ็ดสี่กับแปดสี่ครับ
โอเค อ้าววิ่งล่างเนาะ
ครับผมวิ่งล่าง อ่าแปดกับสี่ครับ
วิ่งล่าง
เน้นเน้นที่สี่เหมือนกันครับผม
เน้นที่สี่เหมือนกันเนาะ
ครับผมใช่ครับ
โอเคค่ะ
จับคู่มีแปดหก สี่หก แปดศูนย์สี่ศูนย์ครับ
แปดหก สี่หกเนาะ
ครับ แล้วก็แปดศูนย์กับสี่ศูนย์ครับ
แปดศูนย์ สี่ศูนย์ค่ะ
เน้นที่สี่หกกับสี่ศูนย์ครับ
เน้นที่สี่หก สี่ศูนย์โอเคค่ะ
ครับผม
เรียบร้อย
วันนี้น่าจะสี่ทั้งบนนะ
เหรอ โอ้เซียนมดเซียนมดคิดว่าอย่างนั้นบ่
<laughs> ใช่ครับผมเพราะว่ามันมันเน้นที่สี่บนแล้วก็สี่ล่างครับ
อ๋อค่ะ เอาฟังเอาเด้อค่ะพี่น้องสำหรับเซียนมดหาดใหญ่ ให้ต่องวดได้เด้อค่ะ งวดวันที่สิบหกกันยา งวดที่ผ่านมาว่าหันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เซียนมดหาดใหญ่ ให้บนหกกับสี่เน้นที่หก จับคู่คือหกสองหกเก้าตัวเน้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อเข่าทั้งตัวเน้นพร้อมพี่น้อง ส่วนล่างให้เจ็ดกับสอง เน้นที่เจ็ด จับคู่เข่าตัวกลับพี่น้อง เพิ่นเซียนมดเพิ่นให้เจ็ดสามออกสามเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าขอบคุณมากค่ะเซียนมด
ครับผมแม่สินครับ
อ่าค่ะไม่รบกวนแล้วค่ะพักผ่อน
ได้ได้ได้ครับผมไม่เป็นไรครับยินดีเสมอครับผม
<laughs> โอเคขอบคุณค่ะขอให้เซียนมดสุขภาพแข็งแรงเด้อร่ำรวยน้ำใจแล้วก็ร่ำรวยเงินทองเด้อ
ครับผมขอบคุณมากครับแม่สินครับแล้วก็ขอให้แม่สินและ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเช่นเคยครับขอให้ถูกตรงตรง
ค่ะ
เจ๋งเจ๋งๆครับ
ค่ะ ค่ะสาธุขอให้ เอฟ ซี ร่ำรวยเนาะเซียนมดเนาะ
ครับผมได้ครับ
ค่ะโอ โอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะเซียนมดต่องวดเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เซียนมดต่องวด มาเบิ่งกันว่าเซียนมดให้ตัวใดต่องวดรอบนี้ นี่ค่ะงวดที่ผ่านมาเดี๋ยวแม่ครัวอนุญาตเอาออก เซียนมดหาดใหญ่ วิ่งบนสี่กับหก เน้นที่หลักสี่ จับคู่มีสี่เจ็ดสี่แปด หนึ่งสี่แล้วก็เจ็ด หกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แปดหกหนึ่งหกเน้นตัวเน้นเน้นคือเจ็ดสี่แปดสี่แปดหกแล้วก็เจ็ดหกพี่น้อง ให้หาคู่ข้างบนส่วนข้างล่างวิ่งแปดกับสี่ จับคู่มีแปดหกสี่หกแปดศูนย์สี่ศูนย์เน้นที่สี่หกแล้วก็สี่ศูนย์ อ่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้องให้ต่องวดเลยเซียนมดหาดใหญ่ไม่รอช้าจัดไป หาสลากบานใบ เอาไปไว้ในใจสักก่อนพี่น้อง อีกสามมือ ลัดลอตเตอรี่ออกเข้าจัดเลยสำหรับของเซียนมดอย่าลืมว่าหลักสิบเด้อค่ะพี่น้องเด้ออย่าลืมว่าหลักสิบอ่ะ พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ